ตอนเศรษฐศาสตร์ข้างคันนา อีพ่อสิไปไส
พ่อสิไปป้านคันแท่นาฝนตกมาคันแท่นาสิขาดต้องซ่อมไว้ก่อน
ไปนำแน่
อืมเอาของเอาสวิงไปนำก็ดีเนาะเอาถือไส้ให้พ่อนำ
จ้า เอาไส้ไปเฮ็ดหยังอีพ่อ
เอาก็เอาไปดักปลาติลูกถ้าคันแท่นาขาดหรือหัวเฮาก็ป้านคันแท่ถ้าเฮาอยากเป้งนำออกจากนาไห้หนึ่งไปอีกไห้หนึ่งบ่ให้เสียเปล่า เอาไส้นี่แล้วก็ดักไว้ได้ประโยชน์อีกต่อหนึ่ง คันแท่นาบ่ได้มีไว้สำหรับคนอย่างอีหลีแล้วเอาไว้กักน้ำในการเฮ็ดนาเพราะอีสานบ้านเฮาเป็นที่ราบสูงเอียงเฮาเลยป้านคันแท่นาเป็นไฮ่น้อยไฮ่ใหญ่ ตามแต่พื้นที่ราบหลายเอียงหลาย ไว้กักน้ำเอียงหลายก็ให้น้อยเอียงน้อยก็ได้หน้าโท่งใหญ่ซั่นแล้ว ลูกนั่งถ้าพ่ออยู่เถียงนานี่ละเดี๋ยวพ่อสิไปคันแท่นาที่มันขาดแล้วก็เป้งน้ำเข้านา
บ่อยู่ ข้อยอยากเบิ่งอีพ่อป้านคันแทนา อยากเบิ่งอีพ่อใส่ไซ
เออเอาไปก็ไป
ฝนตกหนักหลายวัน อีพ่อก็ตกกล้าไว้ดำนาจนยอดเขียวแล้ว เมื่อน้ำท่วมมากมาก อันนี้ต้องเป่ง ส่วนที่กิ่วเพราะถูกขุดรูปู หรือขาดเพราะน้ำไหลกัดเซาะ อันนี้ต้องป้าน อีพ่อใส่ไซตรงร่องน้อย ร่องน้ำที่ไหลมาจากริมทาง
อ่ะเรียบร้อยก่อนสิเมื่อบ้านคอยมายามมันไปเอาสวิงอซ่อนหวกไปลูก
จ้า น้ำฝนที่ตกลงมาขังในนาหลายวัน ทำให้กบเขียดออกไข่จนเป็นฮวก และยังมีแมลงน้ำอีกหลายชนิด เช่น แมลงตับเต่า แมงละง่ำ แมงเหนี่ยว แมงดานา เป็นต้นจ้า อ้า ได้ฮวก แมงตับเต่า เหนี่ยว มีปลาน้อยๆนำ ปลาอิหยังนี่อีพ่อ
ปลาเข็งน้อย
เอาอีก เอาอีก <laughs> โอ้ มีปูนำ ฮวกอีก อ้า เป็นหยังอีปูคือโตแหลวๆ
อ๋อเขาเอิ่นว่าปูแป้ง
หนูหิ่นใช้สวิงสอนไปตามน้ำริมคันแทนา สอนไปสอนมา หลายไร่นา บ่รู้จักเหน็ดบ่รู้จักเหนื่อย เพราะว่าได้เล่นน้ำไปด้วย ได้ปูได้ฮวกแมงละง่ำเหนี่ยวแมงดาอ่อนเยอะพอสมควร
เออโต้น้อยๆนี่หากินเก่ง เออในที่สุดก็ปั่นคันแท่นาแล้วเดี๋ยวไปยามไส้ก้อนเมื่อ เอามาเก็บปลา
จ้า การออกไปนากับอีพ่ออีแม่มักจะได้อาหารมา หนูได้ไปกับอีพ่อหรืออีแม่ถึงจะรู้ว่าหามายังไงค่ะ อาหารบ้านเธอเนี่ยมีอยู่ทุกที่เลย ไม่ต้องซื้อด้วย <laughs>